นี่คือพื้นที่แห่งชีวิตมัธยมศึกษาที่นักเรียนทุกคนจะได้ทำในสิ่งที่ชอบ ได้เลือกในสิ่งที่ใช่ สนุกกับการค้นหาตัวเอง ที่นี่ โรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานี โรงเรียนที่ไม่มีรั้วกั้นทางความคิด คุณครูและนักเรียนแลกเปลี่ยนกันได้อย่างอิสระและสร้างสรรค์ สร้างประสบการณ์การเรียนรู้ ผ่านการสัมผัสและปฏิบัติจริง คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาได้ ด้วยฐานความคิดแบบวิทยาศาสตร์ที่มีเหตุและผลเป็นที่ตั้ง เราจัดเต็มเพื่อเปิดโลกทัศน์ของทุกคนให้กว้างไกล ได้ลองไปให้สุดในด้านที่สนใจ ความชอบหรือความเก่ง ไม่ได้ตั้งต้นจากตำราเรียนเสมอไป เราจะทำเรื่องเรียนให้เป็นเรื่องเล่น หรือจะทำเรื่องเล่นให้เป็นเรื่องเรียนก็ย่อมได้ เรียนรู้ได้ทุกอนูทั้งชั่วโมงเรียน และกิจกรรมแบบทุ่มสุดตัว รักบี้ ปิงปอง ฟุตซอล ศิลปะ ดนตรี หรือจะแคมปิ้ง ด้วยความพร้อมของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร ตลอดเวลาในโรงเรียนแห่งนี้ การเรียนรู้จะเป็นเรื่องสนุกกว่าที่เคย เพราะเราอยากให้ทุกๆวันที่ธรรมดาเป็นวันพิเศษสำหรับทุกคน โรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานี เราจะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาให้ทันต่อโลก We are leading the change in education.